เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Identity V อีกเช่นเคยนะครับก็คลิปล่าสุดที่เราเล่นเนี่ยก็เราได้เล่นสาวกไปแล้วใช่ไหมเจ๊แอนอะเจ๊แอนกับแมวสมศักดิ์อะก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเจ้าตัวนี้เลยนะครับฮัสเทอร์นะก็เป็นปลาหมึกน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานั่นเองนะครับก็เป็นตัวหนึ่งตัวละครที่ผมชอบเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันสามารถที่จะบีบลายได้ two tap ได้โซนโคตรเก่งเลยถ้าแบบได้แขวนสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็ถ้าแบบเรานิ่งพอเราเชิงเยอะกว่าอะไรเงี้ยน่าจะแบบว่าทำอะไรได้เยอะมากนะครับในการโซนก็เป็นตัวละครที่ผมชอบแต่ว่าข้อเสียที่ผมเกลียดก็คือมันเดินช้านะครับมันเดินช้ามากแต่มันตีไกลก็เป็นตัวละครที่แบบแพ้ฉีกอ่ะผมเคยโดนฉีกยับอยู่เหมือนกันไล่โคตรยากนะครับแต่ว่าพอเล่นได้อยู่บ้างนะครับก็วันนี้ก็จะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเหมือนเดิมครับผมว่าเราเนี่ยกำลังหาตัวละคร main ใหม่ๆที่ไม่ใช่อัศวินราตรีเพราะว่าตอนนี้ผมเล่นแต่อัศวินราตรีจริงๆถ้าแบบว่าตัวละครที่ผมแบบมั่นใจที่สุดในตอนเนี้ยแต่ว่าจะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นสาวกเพราะว่าสาวกเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยผมพอเล่นได้แล้วก็เล่นง่ายด้วยไอ้ปลาหมึกเนี่ยอาจจะมาอยู่อีกตัวหนึ่งด้วยก็ได้นะโอเคครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันแล้วก็ใครอยากดู killer ตัวไหนเนี่ยลองแนะนำมาดูแล้วเดี๋ยวผมจะไปลองฝึกเล่นฝึกอะไรก่อนแล้วจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลยโอ้แล้วดูเกมนี้ดิ NVH คือแบบมาเป็นตี้มาเป็น clan อะแน่นอนคือแน่นอนว่าตี้สี่แน่นอนอะมันคงไม่มีใครบังเอิญตั้งชื่อเหมือนกัน4คนมากดเจอกันหรอกนักบินเชียร์ลีดเดอร์ศาสตราจารย์นักกายกรรมไม่รู้ว่าทำอะไรได้โอเคมาตู้เว้ย ลุย มาครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วมา เหมือนเดิมครับถ้าเจอคนไวก็ สบาย ตียัดเลยมันพับเปล่า แหงนหน้าไง เว้ย รีบกดไปหน่อยเมื่อกี้ What ยังมีโอ้ ตัวอะไรอีกเนี่ย ไอตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ยศาสตราจารย์เหรอ ผมจะเช็ดเลือดโคตรนานเพราะว่าง้างตี My God bro โอเค แต่ผมจะไม่มี skill อ่ะเดี๋ยวผมไม่สามารถที่จะแคมป์เขาได้แบบร้อยอ่ะ แต่ถ้าผมวางหน่วยตรงเนี้ย มันจะมี body block แล้วเขาแบบว่า จะเดินเข้าไม่ได้มั้ง โอ้โหตีไม่โดนคน ตัวอะไรอีกไม่รู้เนี่ยไม่เคยเจอเลยตัวเนี้ย โดนเผาเฉย ทำไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย skill ยังไม่ปลดล็อกด้วย ต้องตีอีกทีหนึ่งนะเนี่ย แรงเลิกท้ายอีก แต่เวลาวิ่งตาม ล้มสองปะเนี่ย อ้าว อ้าว ปล่อยนั่นลุกไปเลย อ๋อโอเคหน่วงมันสามารถที่จะแทงโดนคนที่ คือมันสามารถที่จะแทงโดนคนที่แบบว่านั่งอยู่บนเก้าอี้ได้ ผมจะจำไว้นะ เมื่อกี้เกือบพลาดแต่ว่าเขาพลาดกว่าเขาก็ไม่คิดเหมือนกันหรอกว่ามันจะโดนคนที่นั่งเก้าอี้อ่ะ เขาเลยโยกอ่ะ เพราะว่าผมก็ไม่คิด ผมไม่รู้ เจ็บสองนะอยากไปไล่ให้มันล้มไปเลยเว้ย เดียวกันโตแน่นอนเพราะว่าไม่งั้นเครื่องมันไหลยาว เฮ้ย เชียร์ลีดเดอร์วิ่งอยู่ตรงนี้ อันนี้ล้มแล้วลุกไปแล้วนี่ อันนี้ลุกไปแล้วผมจำได้ ไอชีลีดเดอร์มันเคยล้มไปแล้วมันลุกเอง GG ดิอย่างงี้ เรียบร้อยเก็บ4ไป โอ้ my god ตีสี่ไม่ไหวกับผมวะแต่ผมว่าเกือบแย่เหมือนกัน หรือว่าได้เรียนรู้ไปนะครับโอเค โอ้โชคดีมากที่ตอนนั้นเราตีหนวดแบบมั่วๆแต่ว่าไปโดนชีลีดเดอร์แล้วมันก็แบบเสียลูกเองไปอ๋อเรียบร้อยครับ โอเคก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมที่2กันต่อเลย มาครับผมในเกมนี้เราอยู่กันในโบสถ์สีชาติครับมา เกมแรกนี่ ตีสี่เมื่อกี้ก็ตึงแบบเอาเรื่องอยู่นะ เกมนี้ไม่รู้ว่าจะเจอตึงมากไหม คือแบบโคตรระแวงเลย ระแวงนี้ไม่มีคนแย่ละเดินมาผิดโซน ข้างหน้าเรามีคนนึง ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ไอกองหน้าอีกแล้วเหรอ ที่ผมไม่ชอบขี้หน้ามันเลยอ่ะ What? นี่อ่ะเล่นท่าเหรอมึง ฮะ เล่นท่าเหรอ ท่ามันเยอะ ท่าเยอะก็นั่งไปก่อน เห็นวิ่งเยอะแล้วให้พักมั่ง จะไปป่วนเครื่องแต่ว่าเครื่องแบบ ไม่ได้ปั่น ข้างล่างเลยมีคน อย่างน้อยก็ได้คุมเครื่องหนึ่งที่มันมีคนอยู่แต่ว่าปั่นไม่ได้ โอเค ร่างปลอมเหรอ แต่ว่าร่างจริงเจ็บ แล้วโดนหนวดพี่กระแทกไง ตาย เอามาแขวนใกล้เครื่อง ใกล้ๆเรามีคนนะแต่ผมไม่รู้ว่าตรงไหน พยายามมองอยู่ ไม่น่าต้องถามว่าตรงไหน โอเคมาขอไปไล่หญิงตาบอดแทนได้ปะ ตัวปั่นตัวปั่น โอเคเราได้ตัวปั่นมาละ ตอนนี้ก็ สองเครื่องนี้โอ้ยพอโซนได้อยู่แต่ไม่มีคนซ่อมเลย สรุปจะเรียกว่าปั่นหรือเรียกว่าซ่อมต้องเรียกว่าซ่อมดิ โอเค ค่อยว่ากัน โอ้ยเกือบ เป็นการฆ่าเพื่อนทางอ้อมนะ เพราะว่าเพื่อนจะตกเฟสอย่างไว หมอไม่ได้ยืนฮิวปะ เหลือสองเครื่องผมว่าผู้หญิงคนนี้ตายก่อน ผมจะเอาให้สุดเลย แล้วก็ไปวัดกันที่เครื่องสองเครื่องท้ายละ แต่สองเครื่องนี้ไม่มีคนน่าจะเครื่องข้างในกับเครื่อง ตรงนู้น ไม่น่าช่วยแล้วครับตายแล้ว เครื่องในเครื่องนอกนั้นไม่มี ผมว่ามีว่ะ ทีวีมาล่อเลย ตัดหน้าเราไป โอเค ไอ้นี่ลุกเองไปเอ๊ะ ไม่ได้ดิไม่ได้ลุกเพราะว่าผมอุ้มมันมาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วจะเหลือช่างแต่งศพที่ผมไม่เห็นหน้ามันเลยตอนนี้ ถ้าให้เดาน่าจะอยู่เครื่องไกลตามเครื่องนี้แหละ เครื่องนี้เงียบ เอ้า ยอมแพ้เลยเหรอ โอเคเรียบร้อย โอ้สนุกนะเป็นตัวที่แบบบีบลายได้เก่งมากทำอะไรได้แบบโคตรอย่างโหดเลยโอเคครับผมก็มีประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าอยากดูตัวละครอะไร killer ตัวไหนเนี่ยคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมจะไปฝึกเล่นแล้วก็เดี๋ยวมาโชว์โหดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ